เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าจบการแข่งขันซีเกมของไทยเราแต่ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมรับทราบกันก็คือการแข่งขันช้อปปี้ครับในเกมล่าสุดเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นต้อนรับการมาเยือนกงอันฮานอยคู่ปรับตลอดกาลในแถบอาเซียน ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่ากงอันฮานอยเนี่ยเตรียมตัวมาดีมากโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกของพวกเขานะครับคือเกมรุกจัดจ้านตัวต่างชาติเนี่ยเล่นเข้าขากันและรูปเกมส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกงอันที่ถือว่าดูดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับโดนบุรีรัมย์จากไทยเราเนี่ยตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและเป็นการยิงจุดโทษของบิสโซลี่ด้วยนะครับเป็นเกมที่โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันเจอกันทีไรเนี่ยรู้สึกว่าจะออกหน้านี้ตลอดแล้วเกมนี้มันสำคัญก็คือดอนวันเฮานะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมยังจำกันได้เนี่ยในยุคที่มาแย่งแชมป์อาเซียนกับไทยเราของทีมชาติเวียดนามนั้นวันเฮาเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นนะที่ถูกจับตามองแล้วก็เล่นหนักเล่นแรงเป็นอย่างมากนะครับเกมนี้ได้ลงสนามด้วยแล้วก็เหมือนเดิมสไตล์การเล่นเดิมเลยครับเล่นหนักเล่นแรงเข้าตันแบบหนักๆและที่สำคัญไปกว่านั้นครับหลังจากจบเกมกลายเป็นแฟนเวียดนามแฟนเหงียนเนี่ยด่ายับเละเทะเลยว่าโชคดีที่ไม่แพ้ไทยที่เหลือ10คนโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเกมการแข่งขันช้อปปี้ครับนัดที่3ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งก่อนเกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์เองครับอยู่อันดับที่5ของตารางนะแข่ง2เกมมีอยู่2คะแนนยังไม่เคยชนะใครเลยกับการแข่งขันช้อปปี้ครับที่เป็นถ้วยรายการนี้นะครับส่วนกงอันฮานอยเองครับแข่งมาทั้งหมด2เกมเนี่ยก็ยังมีเพียงแค่3คะแนนชนะ1เสมอ1และก็แพ้1ต้องโคจรมาเจอกับคู่ปรับและก็เหมือนเป็นคู่ชิงปีที่แล้วนะครับระหว่างบุรีรัมย์กับฝั่งเวียดนามโดยเกมนี้ผลจบลงเนี่ยเสมอกันไป1-1โดยฝั่งเวียดนามครับก็ได้ประตูจากเลโออาตัวนะครับที่ยิงขึ้นนำเราตั้งแต่นาทีที่10เลยอย่างที่ผมบอกเลยครับคือเกมรุกของเวียดนามเนี่ยตัวต่างชาติของเขาโดยเฉพาะอาตัวเล่นดีนะคือเป็นคนที่กระชากลากเลยได้เล่นชิ่ง 1-2 ได้ timing จังหวะการวิ่งเนี่ยเลี้ยงลายดีนะครับก่อนที่จะยิงประตูขึ้นนำเรา 1-0 เนี่ยก็เป็นจังหวะการเลี้ยงกินตัวฝ่าแนวรับนะครับแล้วก็เล่นชิ่ง 1-2 double touch ก่อนที่จะซัดเข้าไปกินมุมนำ 1-0 ตั้งแต่ 10 นาทีแรกเลยหลังจากขึ้นนำไปครับรูปเกมของเวียดนามเองก็ดูเหมือนจะแผ่วไปนิดนึงแต่เขาก็พยายามนะพยายามหาประตูที่2แต่ไม่ได้สักทีส่วนบุรีรัมย์เองนะครับเกมนี้ความเป็นทีมเนี่ยอาจจะดูน้อยกว่าหน่อยแต่ด้วยความดุดันและก็การเล่นในบ้านเนี่ยบุรีรัมย์ยังดีกว่าเสมอพยายามกดดันพยายามไล่ press โดยเฉพาะครึ่งแรกที่เหมือน press ยังไงก็ press ไม่จนเพราะว่าโกงันเดมีความฟิตเหมือนกันนะครับตัวต่างชาติเขาเยอะแล้วรูปร่างของแนวรับเนี่ยสูงใหญ่กันทั้งนั้นโดยเฉพาะฝั่งซ้ายดอนวันเฮานะครับที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยเจอกับแนวรุกของไทยเราเนี่ยก็หัวปั่นไปเหมือนกันซึ่งเล่นไปเล่นมาเหมือนจะจบเกมอยู่แล้วแต่ดันไปทดเวลา11นาทีนะครับย้ำอีกครั้งว่าเวียดนามนอนเยอะมากหมอนแตกกันเลยทีเดียวแต่ก็สะใจไปอีกหนึ่งประการนะครับเพราะว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นกลายเป็นบิสโซลี่ขึ้นมาซัดเองแล้วก็ตีเสมอ1-1เราเองเนี่ยก็มีใบแดงด้วยนะครับเหลือ10คนแต่การเล่น10คนนั้นเนี่ยเล่นดีกว่า11คนเสียอีกนะครับมีการ pressing ไล่แดนบนแล้วก็มีโอกาสยิงจะๆหลายจังหวะ ซึ่งตอนนั้นกงอันฮานอยเนี่ยหลุดไปเลยนะครับเวียดนามจะเป็นแบบนี้นะครับบอลสไตล์เวียดนามพอเวลาเขาหลุดแล้วเนี่ยจะไปกันทั้งทีมเหมือนกำลังใจไม่มีโมเมนตัมเสียโมเมนตัมแตกบวกกับเราส่งตัวรุกจัดจ้านเนี่ยที่เลี้ยงกินตัวได้อย่างปฐมพลเอยหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนพอลงมาแล้วเนี่ยเลี้ยงกินตัวได้มันก็กลายเป็นเฮ้ยแรงตกนะสำหรับกงอันฮานอยจนถึงขั้นคอมเมนต์เวียดนามเนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโชคดีที่ไม่แพ้ไทยถึงแม้ว่าจะเล่นดีในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังหนังคนละม้วนจริงๆกับการแก้เกมของฝั่งไทยเราซึ่งเกมนี้เนี่ยจบเกมก็แบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับทำให้อันดับในตารางคะแนนตอนนี้บุรีรัมย์ของไทยเราครับตัวแทนจากไทยนะอยู่อันดับที่5ของตารางครับแข่งไป3เกมเสมอทั้ง3เกมเลยเก็บไปทั้งหมด3คะแนนส่วนฝั่งของกงฮานอยครับแข่งไป3เกมเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้1เก็บไป4คะแนนและก็มีฝั่งของ BG ตัวแทนจากไทยเราอีก1ทีมนะครับแข่งไป3เกมชนะ1เสมอ1แพ้1เก็บไป4คะแนนซึ่งถามว่ายังมีโอกาสเข้ารอบไหมการแข่งขันช้อปปี้คัพเนี่ยจะเอาเป็นแค่2ทีมในการผ่านเข้ารอบนะครับก็คือแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มซึ่งแต้มตอนนี้ก็ยังไม่ห่างมากยังคงมีลุ้นอีก 3-4 เกมเลยสำหรับฝั่งของไทยเราหลังจากจบเกมครับก็กลายเป็นคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยใส่ส่งตรงมาที่กงอันฮานอยทัวร์ลงเลยก็ได้นะครับกับแฟนชาวเวียดนามแฟนเวียดนามหลายต่อหลายคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้เล่นดีนะซึ่งก็ยังเอาชนะไทยไม่ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยกงอันฮานอยเล่นดีมากเล่นดีกว่าบุรีรัมย์หลายต่อหลายเท่าแต่พอโดนประตูตีเสมอปั๊บเนี่ยกลายเป็นทีมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้หลุดกันไปทั้งทีมเลยโดยรวมเนี่ยก็พอเล่นได้เป็นประมาณนะแต่ว่ายังไม่ถึงระดับมาตรฐานของทวีปเอเชียเมนต่อมาก็บอกว่าตอนที่บุรีรัมย์โดนไล่ออกเนี่ยนักเตะเราก็เล่นแย่มากเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมซึ่งโชคดีมากที่เราไม่แพ้บุรีรัมย์ในเกมนี้ส่วนอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าน่าเสียดายจริงๆผู้เล่นของเราเหนือกว่าในครึ่งหลังแต่ก็ยังเสมอกันอยู่อีกเมนหนึ่งก็บอกว่ากงอันฮานอยนั้นเล่นได้แย่มากจริงๆเมนต่อมาเขาบอกว่าเทรนเนอร์ฟิตเนสของทีมเนี่ยควรพิจารณาใหม่นะเพราะว่าแบตเตอรี่หมดแรงหมดในช่วงท้ายครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มไม่วิ่งกันแล้วโดยสถานการณ์แบบนี้มันเลวร้ายจริงๆและก็น่าเศร้าที่เราไม่สามารถเก็บ3คะแนนได้เหนือกว่าทุกอย่างเลยอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่มีการเปลี่ยนผู้เล่นเพิ่มและก็ไม่มีการเล่นเกมรับเล่นเกมรุกเพื่อกดดันคู่ต่อสู้เลยและไม่เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ครั้งก่อนซึ่งก็ยังถือว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งทัวร์ลงมาโน่โพกิ้งซะแล้วนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องเลยแต่พอคู่แข่งมี10คนนั้นสามารถแย่งความได้เปรียบได้แต่ว่ากงฮานอยไม่สามารถชนะในเกมนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่าโค้ชคนนี้เนี่ยไม่เก่งเท่ากับโค้ชคนอื่นเลยโชคดีที่เขาไม่แพ้แค่เห็นแบบนี้เนี่ยฉันก็โกรธมากๆแล้วนี่เป็นคอมเมนต์จากเวียดนามเองนะครับก็ทั้งมาโน่ก็โดนกงฮานอยก็โดนทั้งทีมเลยมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่านักเตะในประเทศของเวียดนามเนี่ยเล่นได้ดีมากแต่ว่านักเตะต่างชาติเนี่ยเล่นได้แย่มากจริงๆนักเตะของเวียดนามมีไม่กี่คนนะน่าจะไม่ถึง5คนด้วยซ้ำหลักๆก็มีวานเฮามีกวงไฮอ่ะมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฟุตบอลเวียดนามก็เป็นแบบนี้แหละถึงไทยจะต่อสกอร์ยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้ โอ้โหออกมานี่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเราแพ้ทุกด้านเลยทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกผู้ชมสไตล์การเล่นเรามีผู้เล่นมากกว่าแต่ว่าสุดท้ายเราก็เสียเปรียบโชคดีจริงๆที่เราไม่แพ้ในเกมนี้เป็นต่อมาครับเขาบอกว่าเพราะวันเฮาจริงๆผมเลยดูแมตช์นี้ทั้งแมตช์เลยแมตช์หน้าก็พยายามให้มากขึ้นนะอย่างที่ผมบอกเลยครับดังวันเฮานะครับก็เพิ่งน่าจะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยในรอบไม่กี่ปีน่าจะ2ปีด้วยซ้ำที่บาดเจ็บเหมือนจะบาดเจ็บหนักพักผ่าตัดไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่กงอันฮานอยนั้นเกือบที่จะชนะแต่ทุกครั้งนาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยก็ถูกตีเสมอทุกครั้งเลยการพูดว่าไม่รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเจ็บปวดมากๆเมนต่อมาครับเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยดีเสมอสำหรับทีมจากเวียดนามแต่ว่าครึ่งหลังเรายอมแพ้เสมอเลยซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับเกมนี้จริงๆอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยดำเนินไปด้วยการวิ่งแต่ว่าในนาทีที่60อาตูดูเหมือนว่าจะเหงื่อออกมากมายและมือของเขาเนี่ยก็อยู่ที่สะโพกและก็ยืนหายใจหอบอยู่ตรงนั้นทั้งที่เราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยเมนต่อมาครับเขาบอกว่าทีมเวียดนามชอบแพ้กับนาทีสุดท้ายจริงๆการที่เราเสมอในเกมนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราแพ้ไปเลยสำหรับการเจอกับตัวแทนจากไทยอย่างบุรีรัมย์ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าน่าเสียดายจริงๆพยายามต่อไปเถอะส่วนคนที่วิจารณ์เนี่ยก็เงียบๆดูไปก่อนนะไม่งั้นก็หายไปเลยถ้าเกิดทำตามใจพวกเขาเนี่ยฟุตบอลเราก็จะแพ้มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในแมตช์นี้เนี่ยฟิลิปเงียนต้องทำงานหนักแต่ก็ยังแพ้แบบไม่น่าเชื่อส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเรามีผู้เล่นมากกว่าเขาเกือบตลอดครึ่งหลังเลยแต่ว่าเขาเนี่ยถูกบังคับเหมือนพ่อกับลูกซึ่งทำให้ฉันต้องยอมแพ้และการตีเสมอเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการแพ้ในเกมนี้จริงๆต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ากงอันฮานอยไม่เหมือนใครจริงๆเล่นด้วยผู้เล่นเยอะกว่าแต่ก็ยังเล่นเหมือนกับผู้เล่นน้อยกว่าทีมคู่แข่งปล่อยให้เขาเนี่ยเซตบอลได้ตลอดทั้งครึ่งหลังแล้วเลวันตัวเนี่ยก็เล่นได้อย่างแย่มากซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนเขาทั้งแมตช์ฉันขอถามอีกครั้งหนึ่งว่าเรายังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปไหมคือถึงตรงนี้เนี่ยก็ยังมีช่องว่างให้ลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับถ้าเกิดไม่แพ้ใครเลยนะคือทั้งบุรีรัมย์และก็กงฮานอยเนี่ยต้องชนะในแมตช์ที่เหลือนะแล้วก็ต้องไปลุ้นให้แทมเปเรสจากฟิลิปปินส์แพ้ไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าสถิติ2นัดเนี่ยเรามีผู้เล่นมากกว่าแพ้1นัดและก็โชคดีที่ไม่แพ้อีก2นัดไม่ใช่ว่าทุกทีมเนี่ยที่จะมีสถิติน่าประทับใจเหมือนแบบนี้อันนี้เหมือนประชดนะครับสำหรับเวียดนามต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเล่นแบบนี้ก็สมควรแล้วที่คุณจะไม่ได้3แต้มกลับไปจากประเทศไทยซึ่งฉันเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วเป็นเรื่องจริงที่การแก้เกมนั้นไม่สามารถชดเชยการเล่นในวันนี้ได้แต่ว่าสุดท้ายก็จบลงด้วยผลการเสมอนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนๆเวียดนามที่ออกมาพูดถึงแมตช์เจอกับตัวแทนจากไทยเราก็ถือว่ายังดีนะที่เราตีเสมอได้แบบทันท่วงทีไม่งั้นถ้าเกิดแพ้ไปแล้ว โอ้โหเวียดนามก็จะโม้ไปอีกยันลูกบวชเลยครับว่าเฮ้ยชนะแชมป์เก่าชนะอะไรต่างๆนานาแต่ถึงอย่างไรเนี่ยโอกาสเข้ารอบของบุรีรัมย์ก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่าต้องรักษาฟอร์มเก่งๆเอาไว้เลยอีก2เกมที่เหลือต้องเอาชนะให้ได้เพราะว่าแทมปิเนสโรเวอร์เนี่ยก็เป็นอันดับ1ของตารางนะครับแข่ง3เกมชนะ2แพ้ไป1เก็บไป6คะแนนแล้วก็มีเซลังกอร์ที่แข่งไป3เกมครับชนะ1เสมอ2เก็บไป5คะแนนส่วน BG ปทุมกงฮานอยบุรีรัมย์ก็ถือว่ายังมีโอกาสลุ้นกับการเข้ารอบอยู่ซึ่งเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอตามรอชมกันได้นะครับแต่มันสะใจตรงที่ดังวันเฮาลงมาแล้วเจอศอกด้วยนะครับเจอศอกของบุรีรัมย์ว่าเฮ้ยอย่าเข้ามานะถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยงั้นโดนจริงๆก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตหลังจากนี้กับการแข่งขันช้อปปี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของบุรีรัมย์นะครับจะพบกับอันดับ1ตารางเลยก็คือแทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์ในวันที่28มกราคมนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งจะไปเจอกับไดนามิกเฮิร์บของฟิลิปปินส์ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจะหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย